ต่อไปนะครับเราก็จะมาดูส่วนของ VideoStudio นะครับว่ามีอะไรบ้างแล้วก็ลักษณะการทำงานของ VideoStudio อันดับแรกนะครับเรามาดูส่วนด้านบนนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นส่วนของเมนูบาร์นะครับ ก็จะเป็นการรวบรวมคำสั่งต่างๆ ในการใช้งาน VideoStudio ไว้ ถัดมานะครับ ก็จะเป็นส่วนของสเต็ปการทำงาน ซึ่งประกอบไปด้วยสามสเต็ปด้วยกัน สเต็ปแรกก็คือการ Capture ก็คือการจับภาพวิดีโอนั่นเองนะครับ จากกล้องดิจิตอลหรือว่ากล้องวิดีโอนะครับ เข้ามาในโปรแกรมเพื่อแปลงเป็นไฟล์วิดีโอ ถัดมานะครับ เมื่อเราได้ไฟล์วิดีโอแล้วก็มาถึงขั้นตอน Edit ก็ทำการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัดต่อแก้ไขใส่สีใส่แสงใส่เทคนิคใส่เสียงลงไป เมื่อทำการ Edit เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มาส่วนของแชร์ก็คือการแปลงไฟล์นะครับ ออกไปใช้งานในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น วี ซี ดี ดี วี ดี หรือเป็นไฟล์วิดีโอรูปแบบต่างๆ ที่เราจะนำไปใช้งาน หรือว่าเป็นไฟล์เสียง เอาละครับ หลังจากนั้นก็มาดูส่วนของ Preview Window ส่วนของ Preview Window ใช้สำหรับแสดงวิดีโอ แสดงเสียงนะครับว่าออกมานั้นจะเป็นยังไงนะครับ ก็จะแสดงภาพตัวอย่างมาที่หน้าจอนี้ ส่วนนี้ก็คือจะเป็นส่วนของ Library Library ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ Library ในส่วนของวิดีโอ ถัดมาก็จะเป็นของรูปภาพ ถัดมาก็จะเป็นของเสียง Library นั้นสามารถเก็บข้อมูลต่างๆ โดยแบ่งเป็นสัดส่วนและสามารถแสดงพร้อมกันได้ เช่น เมื่อเราคลิกไปที่วิดีโอกับเสียง สังเกตได้ว่าในส่วนของวิดีโอนี้นะครับ ก็จะแสดงส่วนของวิดีโอขึ้นมาเป็นสองตัวนี้ แล้วก็ส่วนเสียงเมื่อเราคลิกก็จะแสดงส่วนเสียง หน้าต่าง Preview Window นี้ก็จะแสดงลักษณะขึ้นให้เราชม ถ้าเกิดเราคลิกทั้งสามตัวนะครับ ก็จะมีการแสดงทั้งวิดีโอ ภาพและเสียง ถ้าเกิดคลิกเอาวิดีโอออก เห็นสังเกตว่าสองส่วนนี้ Active อยู่ เอาละครับ ถัดมานะครับ นอกจาก Preview Window แล้วนะครับ แล้วก็ Library เรามาดูส่วนของ Option Panel ส่วนนี้คือของ Option Panel นะครับ ก็คือจะทำการซ่อนเอาไว้ เมื่อเราคลิกปุ๊บ Option Panel ก็จะเปิดขึ้นมาทำการปรับแต่งวิดีโอ ส่วนรายละเอียดเดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกที แล้วก็ในส่วนนี้นะครับ ก็คือส่วนของ Timeline ส่วนของ Timeline นี้ หรือว่าเราเรียกว่า Project Timeline ก็จะมีหลายแบบในการตัดต่อวิดีโอให้เรานะครับ แบบแรกก็จะเป็นแบบ Thumbnail เมื่อลากแล้วก็วางนะครับ ก็สามารถตัดต่อวิดีโอได้อย่างง่ายๆ แต่แบบ Thumbnail นั้นข้อดีก็ง่ายครับ แต่ข้อเสียก็คือไม่สามารถตัดต่อวิดีโอในรูปแบบที่มีความซับซ้อนเพิ่มขึ้นได้ เรามาดูในส่วนของ Timeline View สังเกตนะครับว่าลักษณะของวิดีโอก็จะมาต่อเนื่องกัน เมื่อเรากดปุ่ม delete คลิกไปที่วิดีโอและ delete ก็จะเป็นการลบ ส่วนนี้ก็เป็นส่วนประกอบคร่าวๆนะครับของ VideoStudio นอกจากนั้นแล้วเรายังสามารถที่จะทำการปรับแต่งหน้าจอเพื่อให้เกิดความคุ้นเคย หรือว่าลักษณะที่เราชอบ เช่นเราคลิกหน้าจอนะครับ แล้วก็เลื่อนมาวางในจุดต่างๆ เห็นไหมครับ หน้าจอก็จะมาอยู่ตามจุดที่เราต้องการ เมื่อเราต้องการวางหน้าจอนะครับ ไปตามจุดที่เรารู้สึกถนัดคุ้นเคยหรือว่าชอบแบบนี้มากกว่านะครับ เพื่อให้เหมาะสมกับการทำงานของเรา ก็คลิกสังเกตจุดลูกศรด้านบน ด้านข้างนะครับ ทั้งสองด้านนะครับ หรือว่าด้านล่าง เราก็สามารถแทรก panel ไว้ตามจุดต่างๆ ที่เราต้องการได้ เห็นไหมครับ คลิกนะครับ วาง คลิกล่างนะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับ แล้ววาง เห็นไหมครับ หน้าจอก็จะไปอยู่ตามจุดที่เราต้องการ นอกจากนั้นนะครับ ก็ยังสามารถปรับกับส่วนอื่นๆของตัวงานเราได้ด้วยนะครับ เอาละครับสำหรับบทนี้ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ Video Studio นะครับ เราคงเข้าใจแล้วว่าลักษณะการทำงานทำงานแบบไหนนะครับ แล้วก็หน้าต่างของ Video Studio นั้นมีอะไรบ้าง